โอเคครับวันนี้ ผมดรีมโต๋เต๋นะครับวันนี้เราจะมารีวิวบัตเบดมอโบนะครับนี่ใบเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็รองตาไก่นะครับเพื่อให้ยืดอายุการใช้งานนะครับเพราะว่าอลูเนี่ยเวลามันปั่นไปเนี่ย เป็นพันๆหมื่นๆรอบเนี่ย มันจะทำการสึกหรอนะครับพอมันถูกับตัวลวดนะครับ อันนี้ยืดไปได้นะครับช่วยได้นิดนึง ส่วนใบธงเป็นสแตนเลสนะครับ นี่ ให้เสียงที่กังวาน มาพร้อมกับลวด 1.47 ครับผมสปริง ตัว body เป็นตะกั่วชนิดแข็งนะครับ แล้วก็ทำสีระบบ ก็คือ รองพื้นเนี่ย3ชั้นไปเลยแน่นๆนะครับ ตัวเบ็ดเป็น 6O สแตนเลสนะครับแบบนี้ ท่อหด2ชั้นหนาครับคออ่อน split ring เนี่ยที่ใช้นะครับ ต่อจากตัวเหยื่อเนี่ยเป็นเบอร์5นะครับแข็งพิเศษนะครับ ราคาเนี่ยตัวละ200 บาทนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันต่อ เห็นปลาจิบด้วย วิ่งมาตรงครับผม แนะนำนะครับบัตเบดสำหรับคนที่ใช้นะครับ ก็ประมาณรอบ7นะครับสำหรับรอกที่ใช้ ขันก็สัก10 ยี่ขึ้นไป เนาะ นี่ฝากไว้ด้วยครับ เมาโบ้ V3 รุ่นพัฒนาแล้วนี่นะครับ พัฒนาหลายๆอย่าง ให้ทนทานแล้วก็ราคาไม่สูงมากนะครับ200ไม่แพงครับผม ไม่สูงมากกำลังดีกลางๆแล้วเสียงที่ได้นี่โอ้โห หวานเจี๊ยบอะ เดี๋ยวฟัง ดู โอเคครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่สนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ ใต้คลิปไว้ให้นะครับ